สองทางก่อนเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เมนู เมนูเมนูเมนูก้อยขม
ลาบแล้วสิ ลาบแล้วสิ
อืมก็มาเร็วแท้ค่ะ
มาพี่มามาพี่มา
เอามาล่ะ
มาเต้น
เจ้ามาละบ
กำลังซิอู้ขี้เพียเด้อ่พี่น้อง
เออ
มีหลายเมนูอยู่นำกันเด้อ
คือว่าอะไรขี้ว่าขี้เพี้ย
มึงบอกยายเหรอฮัม
เอาไปขึ้นส่งที่เอาไปโดนได้ปะ มาพี่พี่ มาพี่มาพี่
อยากขึ้นอยากขึ้น
มดอยู่น้ำแม่นี่หาหาหาอุ้ยก่อน หาอุ้ยก่อนเด้อ
พี่ไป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  เออเออจริงจริงก็จริงจริง
มดยิ่งยากยิ่งยาก
เครียดแล้วเครียด โอ้ผมรถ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 แม่ ไม่ยังอันนี้เหรอ เปิดน้ำเพียบเนี่ยปิดแม่
งามสิล้างผัก
น้ำพี่ก็เห็นอย่างล้างใครละบ่มันล้างพักน่ะ
ไป
ลงที่เลย
มันตกออกออก มันไปใส่ค่ะ
ไม่ใจแล้วว่าไง
หาผัก
ไปบอกไปบอกครับไปบอก
เสียไปอู้กันเด้อพี่น้องนี่เนื้อดีๆเพิ่นว่า ก็เอาขี้มาทาก็คือขี้เพี้ยเลยเด้อพี่น้องคันบ่ใส่ก็บ่แซ่บ มันต้องใส่นะพี่น้องก้อยขม
มันเฮ็ดอย่างบ่นี่มันล้าง
กินกับตำบักหุ่ง
ฮะ
กินกับตำบักหุ่ง กินกับก้อยขมนี่ล่ะ
ผักบุ้งอันนี้ออกมาก็ตำ
แม่น
มันขี้เพี้ยธรรมดานี่ มันขี้เพี้ยของแท้
มาเด้อพี่น้องพะยะก็มากินน้ำกันเด้อค่ะ
อยู่บ้านเฮาเขากำลังปลูกกันก่อน
เอาก็มีเด้อพี่น้องกำลังเตรียมพร้อมผู้ใดอยากก็มาแซ่บๆน้ำ
ไปแล้ว
ไปใส่
กัน
พี่ตั้นไปทำงานละไปตีแดงละก็ดูเดี๋ยวกัน
โอ้สีบอไปใส่เลยบ่
ก่อนสิก้อยก็เอามาใส่พี่ก็ได้ ก่อนสิอันนั้นก็แก้ข้าวจังหน่อยแหน่ น้ำแกงฮวย
พี่ตั้นไป ตียางละพี่ตั้นไปจัดมา
ได้ไหม นี่
บ่บ่ เอ้า อุ้ยทางนี้ก็ได้ดอกดูทางบ่เห็น
มันไปลงน้ำ ไปไม่ไปแห่นะ
สองเบรกเลยเด้
อยากไปได้ฮะ
ยังเกือบ
น้ำแก้ข้าว
ม่วนเพิ่นเนาะ
ต้องให้ตาน้อยไปด้วยไปร้องเพลง
เออ
บ่ต้องเอาหอยแต่น้อยร้องเพลงอย่างเดียวซุมเฮาก็เอาหอย
นี่ล่ะที่ร้องเพลงอย่างเดียว
เอาไปเลย
เอาให้ค่อยเอานี่
อืมเอาอะไรเนี่ยพอ
โอ้ยขอปากกา
พี่น้อง
ไปได้เดี๋ยวสอนให้มันละร้องเพลงเป็น
โอ้โห
เป็กจังหน่อยเด้อพี่น้องแก้ข้าว
เพลงอะไรไม่ใช่เสียงคนลือหน่อย
ไม่
เมื่อนั้นเอาแต่หอยไปฮอดสามโมงเช้าเอาหอยฮอดเที่ยง
เออ
ร้องเพลงหมดจนฮอดห้าโมงแรก พอได้ฮอดหอย
มือตึ๊บ
โอ้ชนหาแล้วก็ปั้นชนกันเหรอ
เฮ็ดเป็น
เออไปทำอะไร
มื้อนั้นก็เอ้ยก็พาเอ็ดขอบคุณค่ากันยังเอ็ดเป็น
เออ ไม่ได้พอโดดรถ พฤติกรรมเปลี่ยน
กำกำมือ กำมือกำมือ
กำกำกำ
กำอย่างนี้
กำลังกำลังพี่น้องกำลังตุ่มโฮมค่ะกำลัง
กำ
แขนฉันโดนอะไรเนี่ย
โดนมดบ่
หึ
ทางนี้แผนกแม่ครัวเด้อพี่น้องนี่ตำบักหุ่ง
เอาสติ๊กในผู้ใดล่ะ เนาะผู้ใด
ไปโจ๊ะด้วย
น้ำหากับ น้ำหากับมา
อันนี้ก็พ่อครัวมือโปรกำลังผงลาบเด้อพี่น้องค่ะ ครัวมือโปร เป็นยังมันคือโปรเนาะพ่อครัวเลย จะบอกได้ว่ามีหรือเขียงทับมือ <laughs> หอมขนาดพี่น้องเลย หอมข้าวคั่ว มันจะแซ่บขนาด
ละมันต้องใส่ข้าวคั่วเยอะๆอืมยังหอม
มันจะแซ่บแม่นบอก ตำหุ่งน้ำพี่น้องขอซิมหน่อยเด้อค่ะ อืม
ทางเว้นมันคือบ่อันนี้ปะไดฮวนกันเลย
ตำหุ่งก็แซ่บ
ตกค่ำมาบ่คือฮวนเลยบ่
เอาเพื่อเอาไปใส่เพื่อไปใส่น้ำจิ้มอย่างหนึ่ง
ตอนนี้กำลังสิใส่หอมเด้อพี่น้อง นี่ แค่สิหอมตื้มกันบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอาโทรศัพท์ป้าเบิ่ง
พี่หุ่น
โอ้ยหอมจะเป็นฮอตทวีปอเมริกาพุ่นนี่
เอ้ยหอมคักหอมแน่พี่น้อง
งั้นดิ ถูเอากันเลย
หอมขนาดซิมได้หรือบ่เฮ้ย
เอาแม่
เฮ้ย
ได้ละได้
ขอซิมเลยเด้อเป็นเด้อเด้อพี่น้อง
เติมตัวนี้อีกสักหน่อยก่อน
ก็ขอโทษผู้ที่บ่กินเด้อค่ะพี่น้อง
ท่านได้ใส่ละท่าน เติมมันบ่ท่านได้ถึง ยังบ่ถึงมันบ่ถึงแล้วบ่ เดี๋ยวเติมนี่อีกก่อนเถอะ
อืมจักจักหน่อยก็ได้ เอาใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้อง แต่ว่าเฮาว่าแซ่บแล้ว
เอาละบ่เดี๋ยวนี้
อืม มักเผ็ดยังบ่เพิ่มแม่นบ่
ยัง
เอาให้ผู้เฒ่าก่อนเฮาว่า
บ่
แม่น
เอา
มันมีผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้อก็ต้องแบ่งไว้ก่อน
เท่าน้อยเท่าไหร่
<laughs>
เอาก่อนเท่าน้อยหรือเท่าไหร่เอานั้นบ่
เฮาอันอันบ่ใส่สีให้เราอะโหย
มีอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีอยู่เนาะ
มีแล้วจะไปใส่อันถ้วยไปให้ด้วยมันเนาะอืมใส่เอาถ้วยใส่ถ้วยนั่นเอา
ใส่อยู่นอกเนาะ
ถ้วยเดียวบ่
แม่น ก็สิบ่พออุ้ยเห็นบ่
อ่า
ย่านเราเผ็ด
บัดนี้ละเลียงเลยเป็นบ่
อืมให้เราอีกจักหน่อยแหน่เราคันมุนๆนี่เรากินดีอยู่ เออ เราจึงเสริมเพิ่มพริกเลยบัดนี้ หอมคักพี่น้องแซ่บ อืม
ห้ามให้ห้ามให้
อย่าใส่หลายๆผู้เฒ่าน้อยๆก็มี <laughs> เอาบ่หลายกัน
อย่ามาเท่าเท่าน้อยหรือเท่าไหร่
อืมคักขนาดตำมะฮุ่งกับคักยายเอาไปไหมตำมะฮุ่งยายตำมะฮุ่งแล้วเราไป
มีอย่างข้องกับงานก็คนละไซส์
ยายมันซื้อมา ฮะมันซื้อมา
โอ้ยรับหูรับตาซื้อมา จานเดียว
ใส่เข้าไปยิ่งอร่อยเลยค่ะพี่น้องใส่หมักเพชรเข้าไปแห้งหอมแห้งแบบ
แปดสิบบาท กระบอกแปดสิบบาทค่ะยาย
เอาเสิร์ฟได้
ให้พ่ออุ้ยเนี่ย
เออน่าขวบ
เสิร์ฟได้เสิร์ฟได้
ฮะ
นี่เป็นคือหัวแทน
คั่วของไป
เอาก็ขวดอันนั้นต้มแล้วก็มากินดิบ
แม่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดาเดี๋ยวเดาบันเดี๋ยวละ
วันเกิดพ่ออุ้ยเด้อมื้อนี้พี่น้องเซอร์ไพรส์พ่ออุ้ยไปเร็วๆปิดไฟหน่อย
ปิดตรงไหน
ปิดไฟให้หน่อย
เอ้า
โอ้เบอร์ไปเลยดูนู่นนู่นปิดข้างนอกไปไปร้องเพลงด้วยอ่ะร้องเพลงด้วย Happy birthday to you ปิดไฟให้หน่อย นี่
ปิดไฟให้หน่อย Happy birthday เอาปิดไฟให้หน่อย
เดี๋ยวสิ
ว่าเหยียบมาเข้า
เจ๋งเลยจ้ะ
ขึ้นบุรีพุ่ง
เอาไปเลย
เอาไหม
เอาหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday เอาจักเลาะ Day to you เอาร้องอีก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 อีกรอบหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ขึ้นไปเลยขึ้นไปหาอีพ่อเลย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาลงไปให้พ่อเลย เอาวางให้พ่อเลย เออมื้อนี้วันเกิดพ่อใหญ่นะคะพี่น้อง เอาเป้าเอาเป้า เปิดไป เอาเจ้าอยู่ใกล้ๆนี่เลย
เช่นใหญ่เช่นยาวเลยแต่บัดใจ มาอะไรแม่เนี่ย
เต็มเต็มเต็ม
ป้าเทียนหยดใส่หน้า
เฮ้วันนี้วันเกิดพ่อใหญ่ด้วยค่ะพี่น้อง
เอาออกไปข้างนอกก่อนแล้ว
ไปแล้วไป
ข้างแล้วก็ได้
ไปข้างๆเดี๋ยวหมามากิน
ข้าง
นะเดี๋ยวเนี่ยมันเอ็ดไฟแขนให้พ่อ
นะไปผมแขกจะดี
เอาวางในพวกก่อนเออนั่นแหละ ผูกแขนให้พวกก่อนค่อยกิน
กินคนเดียวเลย
แป๊บเดียวผูกแขนให้อีโพอยู่ดีมีแฮง
ข้างหลังเจ้าเลื่อนไปมองไง
ก็ผูกคือผูกธรรมดานี่แหละ
มาพิมพ์ไม่เจ
ไม่ได้หนูต้องเอาตังค์ใส่ให้อีโบด้วย
อะไร
บาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
พ่อมีตังค์เยอะ
ไอ้บอกไก่พูดอะไรเนี่ย
เหนือน่ะ
ไปพูดอีก
เยี่ยมมากเลย
เออข้ากิน
ตัดได้ตัวหนึงคือบ่แทกเอา
โอ้ปอยมันอยู่นี่
ตักแทกแทกตัวนึงตัก
เอาเอาผูกมานี่
ตั้ง
เป็นอย่าง
ไก่ผู้เลยเป็นตัวของกล้องเป็นอย่างนี้อ้าว
เมื่อกี้ค่ะ
ใช่อะไร
ใช้โทรศัพท์ไอ้ด้านะ
แค่ที่เสือของได้มัน
สลองกันโอ้ยมันอ่ะ
เออ
เจ้าของมันถามอยู่อยู่นะ
วันนี้มันเกิดอีโพเด้อมีลาบเนื้อตำมักหุงแซ่บๆแล้วก็ปลาเผาน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องคนนะ
จังเร็วอ่ะ
ตัวเนี้ยแซ่บๆอ้าวใครจะผูกก่อนอ่ะเร็วๆผูกให้อีโพเร็วไปผูกให้อีโพเร็ว
เดี๋ยวได้
ยายแดงเข้าไปผูกกัน
ให้ผู้ใหญ่ถูกก่อน
ๆยายแดงผูกให้อ้ายดูผูกอ้ายอยู่ดีมีแฮงเป็นลำโพงลมใส่ให้น้องให้ลูกให้หลานให้เหลนให้เต้านี่แหละ
เข้าเหนียวใส่แล้ว
เอายายแดงผูกให้
เข้าใส่มือใส่
เออ ให้ต้องให้น้องผูกให้ก่อน
เคยมีก็ต้องมีเนาะ
น้องผูกเอาไว้ตัวนี้
เออ
เคยมีเลย
ต้องผูกเงินผูกคำหรอกนะต้อม
มีแห้งนี่แล้วนี่
ให้อยู่ดีแฮง
นะ
เออผูกกับไอ้ไว้นี่มันเกิดเนาะ
โอ้ยอย่าอย่าอย่าสู้เป็นอย่าสู้เป็นถุง
แล้วไม่อย่างกับด่าเราแหละ
ใช่
รอบปี
ครบรอบจักปี
มาเกิดพร้อม
ครบรอบอะไรก่อน
ครบรอบเจ็ดสิบสามปีบ่
เอาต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 า
เอาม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 า
โอ้ต้องไปทางพวกเราหรือนี่
ได้ได้ได้
เข้าไป
เอาผูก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 
เอา
เกิดพ่อใหญ่มือผูกแขนพ่อใหญ่อยู่ดีแฮงพี่น้อง
ร่างกายแข็งแรง
น้องหนุ่มเนาะ
ครบรอบเจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้าเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบสามปีเอานะ
เอาเก้าสิบสองเด้อ
บ่บ่ร้อยห้าสิบเลย
เอาร้อยห้าสิบเนาะ
ใหญ่
เออ
ร้อย
เอามาไปดีมีแห้งแล้ว
เอารุ่นอุ้ยเลินบ่ได้ผมมีผู้ป้อนข้าวป้อนน้ำคือยายกอง
นั่นปวดขา
นะครับไปผูกแขนเล่าดูเท้า
ค่อยตั้งใจ
นะครับขึ้นไปผูกแขนเล่าเอาไว้น้ำเอาไว้น้ำน้อยก่อนแล้วขึ้นไปผูกไป
โจโจ
อันนะคนน้อยอุ้มผ้านะ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อ
หลานชาย
เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลาน
ต้มละ
ผูกแล้ว
เช้าคนเนาะ
สิบเก้าสิบ
ผูกแล้วแน่เจ้าหันได้ยังมากะค่ะ
มันยืน
หลานชาย
ใช่ไหมเจ้านั่งกินนั่งกินเจ้าจะไปเอาเด้ออย่าไปรับเอาเด้อ
ว่าจะเอาว่าเอามาไว้
หาชอบหากินเอา
มันจึงได้เมื่อเสียวขึ้น
เอาให้นั่งกินนอนกินเบา
ว้าวหนังกิน
เอออยากอยากกินยังให้เจ้าไปซ้อเอาติ
เลยบ่ต้องเอานั่งกินนอนกินนั่น
เจ้าอยากกินอย่างเจ้าหาก็กินเลย
เป็นทั้งไอ้ทั้งพ่อคือเก่านั่นแหละติ
โอ้ย
ได้
ใส่เนี่ย
เออฮ่า
ใส่ดิ
ไม่หมดแล้วไม่เสีย
อ้าวเจ้าอยู่ดีไม่แห้งมัน
เคยบอกเคยได้
ร้อยเศร้า
มันบืนนะเราอยากนั่ง
ไม่ร้อยเศร้าเลยรถ
สองปีเกินแล้วฮอตเล็กก็คือขวัญขวัญเมื่อเกิดมา
อ้าว
เมียก็เลยเอาวะขอให้แข็งแรงเป็นพ่อดีวะ
เท่าไหร่ก็ยากแต่ว่าแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
ด้าไป
อยากหากิน
ไอ้ด้าก็จะผูก เบิร์ดหลอไฟ
อันนี้
ยังอะเด้หลายเส้นอยู่
กลายเป็นตัว
ข้าวเคยเนาะ
อันนี้คือคุณนางไทยคุณนาง
พูดด้วย
ไก่แน่ติดเอาผูกคือกัน
พูดอะไรได้
ให้พ่อแข็งแรงแข็งแรง
ตาย
ให้พ่อแข็งแรงแข็งแรง
หาปลามันหมาหน่อยสินะ
พูดนำให้หน่อยพูดไม่เป็น
เอาไปเลยผูกให้อยู่ผูกให้ติดกันผูกให้ติดกันเออเอาอีกหนึ่งครั้ง
อ่ะอ่ะมือไปใส่เค้กไม่เยอะ
เลยบุกเลย
เลี้ยงทั้งแม่ทั้งหลาน
เออมาไหนไหมอีกหนึ่งครั้งได้แต่หามได้แต่
แม่มัน
เออเรียบร้อย
เป็น
เหยียบเหยียบคุณน้อยๆข้างหลังนะ
เออตัวนี้บ่ครับ
ค่อยเลื่อนมา
อยู่ดีแห้งเลย
เครื่องนี้เอามาดึงหลังนี่นะโอ้ย
ร้านเลย
ดึงมาเลยไปพามันไม่เลย
ธรรมดา
เอาอยู่ดีมีแห้งเด้อจากไหนลงโพลงใส่ให้ลูกหลานให้อายให้น้องอยู่ในเลยไป
ตื่นมาไก่ห้องใส่ยาอ่ายังไงสู้ต้องเขายังเออ
ลูกเบิ่งหลาน
ใจไม่กูให้เขาให้กินเข้าเลยกูได้ยังไง
ได้ยังกินจนป้ามาไปให้กินเหรอเลย
ตายเนี่ยก็ได้ให้ลูกให้หลาน
กินน้ำกันคือเก่านี่แหละเป็นไอ้เป็นน้องเป็นลูกเป็นหลานกันคือเก่าตัว
ใส่ลูกให้หลานก็อยู่ใกล้
อ้าวเกณฑ์ได้โอ้ยังยังยังอยู่ยังอยู่
คนไก่โอดอันผู้อยู่ไก่บ่ได้คือผู้อยู่ไกลเด้เอาพวกกูตัดลงนี่ไป
ไก่เปิดสิมาฮอดเนาะ
เฮาเลยไก่
เนี่ยเนี่ยแล้วใส่เรือน้องก็หลานใกล้
ต้องเอาผู้ไกลนี่แหละก่อนเนาะ
เลยเก็บไม่ได้ในกูโร่ว่ะเดี๋ยวไม่ให้
อันเลี้ยงหลานเนี่ยบัดนี้หลานใช่ก็เกิดมื้อเดียวกันบัดนี้เทื่อหน้ากันมาจัดจัดพร้อมกันเลยเลยบัดนี้อืมไปบัดนี้เบิดบ่บัดนี้มากินข้าว
เอาบานี้ลุยบานี้กินได้
ฮะไป
มาหากินเลยเนาะเออแน่น
ได้ละบ่